สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
ไอ้บ้านบวกบ้านบวกมีตี้หนึ่งนะแล้วก็บ้านคู่
เฮ้ยใจเย็นทิศ
ใครมันยิงกูวะ เกือบตายเก็บปืนอยู่เมื่อกี้
อันนี้โผล่หัวมาทิศ
บ้านบวกอยู่บ้านบวก
บ้านบวกมีตี้หนึ่งด้วย แล้วบ้านคู่ก็มีตี้หนึ่งตอนลงนะ
เอ้ยอ้อมไปข้างหลังง่ายกว่าเปล่าวะถ้าเกิดบ้านบวกอะ
เออวะวันบวกแม่งอ้อมไปข้างหลังดีกว่าวะ
ไปทางอื่นปะ
ไปดิ
อ้อมอ้อมไปข้างหลังปะ
กูไม่มีเกาะแล้วเนี่ย
ไม่มีเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้ว มันหัวปะวะ
นี่อยู่นี่
อุ้ย ไม่แรง คนเดียวปะ
ทำอะไรทำทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยปืนอะไรมาค้างเหรอ เฮ้ยปืน
มี first aid ไหม
เดี๋ยวไอ้สัต ว์มันรัวอะไรงั้นวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงใช้ปืนอะไรอ่ะ
เอ้ยตรงนี่ตรงกำแพงตรงกำแพงนี้มีตัวหนึ่ง นี่ไง
ตาย ดู
ปืนอะไรวะน่ะ
หนึ่งหมื่นนัด
มึงใช้ปืนอะไร
เจ็ดเคปืน
ปืนใหม่
วะมันเก็บร้อยนัดไปเหรอ
ปืนหนึ่งหมื่นนัด
ปาระเบิดได้ไหมเนี่ยโอ้โหจะโดนพระอาทิตย์ไหมเนี่ยกู
กูเหนื่อยใจจริง เอ้าไอ้สันไอ้สันล่วงอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์
หลังกำแพงแล้วก็ในบ้านคนหนึ่ง
ช่วยซันช่วยซันช่วยซันน็อกแล้ว
ในบ้านคนหนึ่ง
ชุบอยู่ชุบอยู่
หมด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 ชุบเลยชุบเลย
โอเค ชุบอยู่ชุบอยู่
กลางอากาศเลยเมื่อกี้
หมดแล้วเนาะ
หมดเอ้ยเสียง
น่าจะนะเห็นเห็นมีลงสองตี
เห็นสองตี้ ใช่
น่าจะหมดแล้วล่ะงั้นยิง flare เลยแล้วกันนะ
ไอ้ซันไปไหนนะ
ไปฟาร์มบน
ฟาร์มบ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยมีคน
มีห้าอันนะก็
น็อกหนึ่ง
โอ้ย คิว คิว อี เอ ดับเบิล เดี๋ยวกูเก็บไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูอยู่ข้างหลังกูอยู่กับมึงน่ะ กูไม่มี scope อ่ะ
ไป
ใช้ยังไงวะ นี่ เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด กับลูกกระสุน
เอามาสวย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นี่พี่เพิ่งเจอ เนี่ยเก็บไว้ให้
ให้ทิวเลย เดี๋ยวไปเอา ปลาก็ได้เหี้ยไม่เอา
ขอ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 หน่อยผมอยู่หลังพี่อะ
โอเค
อ่ะพี่แก๊ปเอาคอมคอมเพลนมาพี่
เดี๋ยวนะ
ผมเหลืออันนึง
กูเอา
ไปเอามั้ง
อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าให้ทิวก่อนแล้วเอ้ย
อ่าพี่ให้ทิว
บนเขาจริงกัน
กูเอากูเอาทุกอย่างอะตอนนี้กูไม่ได้กูได้ยิงอย่างเดียวเลยกูไม่ได้ฟาร์มเลย
เอาไปเอาไปเอาคอมเพลนไป
เร็วไปเร็ว เร็วซันขึ้นแล้ว
อะไรนะ เอาอะไรนะคอมเพลนเหรอ อ่ะ thank you เฮ้ยเดี๋ยววิ่งเสาเดี๋ยววิ่งซ้ายให้นะ
ปิงผมหรือเปล่า
ไปสั่นน็อก
วะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ผมเนี่ย
น็อกอีกตัวหนึ่ง
นะหน้า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
น็อกอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
หมดยัง
โอเคโอเค
หมด
เฮ้ยชุบสันเลยสันน็อก
น้อย
หมดหมดหมด
สันน็อกสองน็อกสามแล้ว
ชุบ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 เลย ชุบแล้วชุบแล้ว
นี่โอ้โหพวกมึงจะจนกันไปถึงไหนเนี่ยชิบหายไม่มีสโคปให้กูเลยหรือไง
ซันซันมียาป่ะซัน
เอาเอาคนคนสี่เอาคนสี่คนสามมาละบอล
ครับมีมีมี
เอามาดีไหม
มึงจะเอาอะไร
แต่ฟาร์มกับพวกนี้แค่
เอาคูซี่ดีกว่า
อ่าอ่าอยู่ที่กูเนี่ย เออ
ไปไหนดีอะไอ้พวกนี้น่าจะมาบูทแคมป์นะ
มีเรามีรถกระบะเอารถกระบะเปล่าเอารถเปล่าหรือจะเดิน
มาบูทแคมป์อะ ไม่ เอารถกระบะก็ได้แต่ไม่ขับนะ
เอาละต้องเป็นกูสินะ
ง่วงไม่ขับ
งงไหมครับ
เอาแล้วบอกจะไปนอนนี่คือยังไม่ได้นอน
อืม
สุดจัด ของก็ดีจริงๆ เดี๋ยวหัวใจมารับแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมึงให้หัวใจดังหน้าดิ เอาหัวใจดังหลังเฉยเลย
กูหดกูนั่งหลัง
โอ้
นั่งหลังร่วมก่อนเลยรถกระบะกูบอกเลย
แล้วมันจะบูลลี่มันมันจะรู้มันจะรู้มันจะบูลลี่พี่
อืม
เออ
ลงก็ให้คนที่
ต้องนอนละ
จอโทรศัพท์ดีๆมาขับรถ
Watch out!
แต่บอกว่าเดี๋ยวจบนี้ไปแล้วไม่ไหวง่วง
วิ่งขึ้นมาเห็นไหม
Watch out!
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าน
โอ้ยระเบิด
แล้วเบิร์ดใครอะ
นั่นสิใครเบอร์ใคร
ระเบิดผมนี่แหละพี่
เป็นไงการดิฟจอดรถของกูสุดยอดเลยป่ะ ไปต่อไหมไปต่อไหมครับพี่ ไปต่อกับหนูไหมครับพี่
รออะไรล่ะ
ไปต่อกับหนูไหมครับพี่
ไป
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงมีคนสะกิดแล้ว
ก็มาดิ ไหนวะสัน
โดนหัวไปสองนัดหรือเปล่า
อุ้ย
สวย
ตาย
ตายเลย <laughs>
หลังมานะ
จบละ
หลังมา
Watch out!
เฮ้ย
ชนเลยนะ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 
นั่นนั่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่
Marked a location.
ลงตรงนี้ จอดแล้วแบบว่าสุดหล่อ เรื่องกลัวตุกอะไรวะ
เอ็ม เพิ่ง เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งตอนนี้ไม่รู้ จริง มันขึ้นไปตรงเนี้ย
Watch out!
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง
ตัน
ตรงไหนวะ
ซันอยู่ไหนเนี่ย
จากไหนวะ นู่นนะ
หลังเราอะ
ต้องต้องชุบต้องชุบซันก่อน
ไปฮะเอาผมน็อกกี่รอบแล้วเนี่ย
แต่บอลเข้าชุบแหละ
ตรงนี้น็อกแล้ว
Watch out!
ตัว เอ ดับเบิลยู อะ นี่มันห้าวนะ
เอ้ยแล้วเราตกลงไอ้ไอ้คนข้างบนอยู่ไหนเนี่ย
สารเอา เอ ดับเบิลยู ป่ะตัวนี้
เล่นเลยพี่เล่นเลย มันมีบนนี้สองตัวเนี่ย อ้อมไปตอนไหนวะเนี่ย
มีด้วย
ไม่รู้อะ เสียงปุกปุก รู้เสียงไอทิวรู้เสียงจานเจไปด้วย
เฮ้ย สองตัวสองตัวตรงนี้
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ย กดยิงไม่ได้ น็อก
เดเดอร์
กดยิงไม่ได้เมื่อกี้ปุ่มกูเป็นอีกแล้ว เออโคตรกากเลยบอกตรง อย่าหาซื้อนะ
เสียงอยู่ไหนวะพี่
น็อกเอ้ยตรงนี้ตายหมดตรงนี้ตายหมด
Watch out!
เดี๋ยวข้างหน้า
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืมนั่นในบ้าน
ผมยิงไปเจ็บมากเลยอะใครเข้าก็ได้นะเนี่ยยิงเข้าหัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
หินไหนหินไหนขอตำแหน่งหน่อย
เห็นเนี่ย
Marked a location.
นั่นแหละหินนั่นแหละโดดเข้าบ้านไปแล้ว
Marked a location.
นี่ เรียบร้อย
โอเค เหมือนจัดแต่ตัวเดียวนี่
ขับรถหาเลยไปพวกเรา
โอ้ดีเนี่ยคูณแปดแล้วเนี่ยแน่นอนคูณแปดนี่แม่งซูมกันรูขุมขน
ต้องเล่นรัดเร่งรัด แม่ง ต้องรีบไป ทำงานไอ้ซันก็รีบไปนอน ไอ้สองคนนี้ก็รีบไปดูบอล
กูก็จะไปดูบอล เออ
<laughs>
นี่
เคมายังไงนะรถเต็มเลย
เลสเตอร์กับ เลสเตอร์กับวูฟนี่ก็
เคมาไม่ได้เคมาไม่ได้รถรถมันสี่คน
ศูนย์อยู่ ไป โอ้เดี๋ยวกูยิงรถระเบิดเลย ไป แล้วก็หนึ่งตัวแม่งมันยิงสี่คนขึ้นมาทำไงวะเนี่ย
ยิงรถระเบิดอ่ะตุ้ม
อืม
กดไม่ได้อะ
เดี๋ยวพี่เขียนให้เดี๋ยวพี่เขียนให้อ่ะเขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
เอ้ยระเบิดมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
เอาละครับผม
อ้าวอุ้ย Overlord
ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับผมเบิ้มปรีชา
โอเคทุกคน แยกย้ายที่แตกฝันดีน้องฝันดีฝันดีสัน
สวัสดีครับซัน
สวัสดีครับ
ไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู